สวัสดีครับ อันนี้เป็นตู้ฟักไข่นะครับ แบบทำเองนะครับง่ายๆ ก็คือโดยใช้กล่องโฟมนะครับ แล้วก็จะมีตัว ควบคุม ตัววัดอุณหภูมินะครับ สั่งเปิดปิดไฟหลอดไส้นะครับ ก็จะมีตัววัดอุณหภูมิหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะฮะหนึ่งตัว หลักการก็คือเราเซตอุณหภูมิไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็คือถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าหนึ่งองศา หมายถึงว่าลงไปที่ สามสิบหกจุดห้า ไฟเขาก็จะติดนะครับ สร้างความร้อนนะครับ พอถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ไฟก็จะดับ ก็จะวนไปลูปไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมฟัก ไข่ไก่นะครับ ไก่ไข่เล็กฮอนนะครับ ตัวสีขาว นะครับ อันนี้พอดีออกไข่ก็เลยเอามาฟักนะครับ ที่ผมซื้อมาก็จะมีตัวผู้มาด้วยนะครับ ก็อยู่ในข้อเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวต่ำกว่า สามสิบหกจุดห้า นะครับ ไฟก็จะเปิด เป็นการ สร้างความร้อนนะครับ ให้ขึ้นไปถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ไฟก็จะดับ ก็จะวนไปอย่างนี้ ลักษณะทำงานก็หลักการง่ายๆครับ ประมาณนี้ ข้างใน ก็จะมีพัดลมนะครับ หนึ่งตัว มีหลอดไส้นะครับ แล้วก็มี ใส่น้ำไว้นะครับ เป็น ขวดใส่น้ำไว้ แล้วก็จะมีตัววัดอุณหภูมินะครับ อันนี้ถ้าเปิดปุ๊บ มันก็จะ อุณหภูมิก็จะเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ ไฟก็จะติด ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเขียนไว้ก็เก็บไว้ วันประมาณห้าฟองหกฟองครับ ก็เก็บเอามาเพาะ ประมาณนี้ครับ